กันอีกแล้วนะคะในช่อง Mrs. Wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาแนะนำแอป Canva นะคะ ซึ่งเป็นแอป ที่ ใช้สร้าง ออกแบบนะคะ จะเป็นวิดีโอโลโก้โพสต์ Instagram โปสเตอร์เรื่องราว Instagram การ์ดนามบัตรภาพขนาดย่อต่างๆนะคะ การนำเสนองานโซเชียลมีเดียใบปลิว ภาพหน้าปก Facebook เรื่องราว ไอคอน YouTube นะคะ คือมันมีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ มันมีตอนเริ่มของ YouTube ด้วยนะคะ อันนี้กิ๊กก็จะมาแนะนำ วิดีโอตอนเริ่มของ YouTube นะคะว่า จะ ใช้งานยังไงนะคะ แอปนี้ก็ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นภาพขนาดย่อของ YouTube หน้าปก YouTube นะคะ หรือใครสามารถนำไปใช้ ใน หน้าปก YouTube ก็ได้นะคะ แต่กิ๊กจะมาแนะนำอันนี้เป็นไอคอน YouTube นะคะ ไอคอนเปิดตัวอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นตอนจบก็ได้นะคะ เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วทำเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเอาเพลง ที่เราใช้ ในการโหลดใน YouTube ฟรีเอามาใช้กับคลิปได้เลยนะคะ เอาเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะวิดีโอเนี่ยนะคะ เราสามารถทำเป็นวิดีโอเปิดตัวได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้กิ๊กเปิดวิดีโอให้ดูนะคะ ก็จะเป็น 8 นาทีนะคะ เราสามารถใส่เพลงได้นะคะ เราก็จะกดไปที่ แก้ไขนะคะ แก้ไขนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ จะแก้ไขเป็นตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสืออันนี้นะคะ กิ๊กก็จะเอาเป็น แตะเข้าไปอีกนะคะ กิ๊กก็จะเอาเป็นชื่อช่องของกิ๊กเองนะคะ เราสามารถปรับขนาดได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ปรับขนาด อันข้างบนนะคะ อันเล็กๆเราก็เลือกได้อีกนะคะ แตะไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็น welcome ก็ได้นะคะ Welcome โอเค Welcome to อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเอาแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาถ้าเราอยากเพิ่มนะคะ เราก็กดที่บวกตรงนี้นะคะ ก็ กดตรงข้อความนะคะ แล้วก็ เพิ่มหัวข้อเรื่องนะคะ กิ๊กก็จะเอาเป็น หัวข้อ Lifestyle Lifestyle แล้วก็จะเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถ เปลี่ยน เป็นตัวหนังสือได้ด้วยนะคะ ตัวหนังสือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวหนังสือก็มีเยอะมากเลยนะคะ มีฟอนต์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ให้ทุกคนไปเลือกดูแล้วแต่ว่าใครจะชอบอย่างไหนนะคะ อันนี้ก็เป็น ขนาดฟอนต์กิ๊กคิดว่ามันพอดีแล้วนะคะ กิ๊กจะไปเอาสีของไลฟ์สไตล์นะคะ มันกิ๊กยังไม่ค่อยถูกใจนะคะ กิ๊กอยากเป็นสีขาวอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็อัน B นะคะ เป็นตัวหนังสือตัวเข้มนะคะ โทรศัพท์กิ๊กมันก็จะออกค้างๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอียง ให้เป็นภาษาตัวเอียงนะคะ อันนี้ก็ให้มีขนาดแบบ ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกด้วยนะคะ เอฟเฟกต์ภาษา หรือว่าเราจะใส่แสง ทันทีทันใดตรงนี้ก็ได้นะคะ ใส่เป็น เรืองแสงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่กิ๊กใส่เป็น อันนี้ดีกว่านะคะ ก็ตำแหน่งเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้ว แบบนี้นะคะ กิ๊กคิดว่า มันพอดีแล้วนะคะสำหรับ ไอคอนของกิ๊กนะคะ กิ๊กก็จะ แตะอีก2ครั้ง ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแทนที่เป็นแทนที่นี่ก็จะเป็นสีนะคะ ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ เนี่ยค่ะสี แต่กิ๊กคิดว่าเป็น สีนี้ก็สวยอยู่แล้วนะคะ สีม่วงนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็เป็นเวลานะคะ กำหนดเวลาให้ ตัวหนังสือมัน ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เราก็ กดที่แตะที่ตัวหนังสือได้เลยนะคะ สามารถทำเป็นภาพเคลื่อนไหว สักครู่นะคะ เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เผยออกมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะทำเป็นบล็อกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่กิ๊กคิดว่าเอาเป็นเผยออกมาอย่างนี้จะ สวย หรือใครจะทำเป็นจางๆก็ น่ารักดีนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ กิ๊กคิดว่ามันโอเคแล้วนะคะสำหรับ ช่องของ ไอคอนของกิ๊กนะคะ หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนเป็น สีแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนพื้นหลัง อยากเปลี่ยนตรงไหนก็ เปลี่ยนได้เลยนะคะ กิ๊กว่าสีม่วงมันก็ โอเคนะคะ เอาอันนี้นะคะ กิ๊กก็เสร็จเรียบร้อย กิ๊กก็จะกดดูนะคะ มันก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเลือกแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ข้างบนลูกศรชี้ขึ้นนะคะ ก็ให้กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ โหลดวิดีโอนะคะ หรือใครจะบันทึก ในเครื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แชร์ลิงก์ บันทึกรูปภาพอะไรก็ได้นะคะ แต่ มันก็จะมีหลายแชร์มากเลยนะคะ กิ๊กก็จะโหลดวิดีโอ ดาวน์โหลดค่ะ ก็ระหว่างนี้ก็รอก่อนนะคะว่า กำลังเตรียมงานเสร็จแล้วค่ะ อันนี้มันก็จะบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปออกไปดูเลยนะคะว่า ออกไปดูในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ก็ มันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถเอาเข้าไปใส่ใน ตัดต่อในวิดีโอเปิดตัวของเราได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบ คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กได้ทำ คลิปต่อๆไปนะคะ ก็ ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ